สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานกันนะคะ เราก็จะใช้ริบบิ้นเบอร์สองด้วยกันทั้งหมดสี่เส้นค่ะ ความยาวเส้นละสี่สิบเซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะพับปลายด้านหนึ่งลงมาลักษณะนี้ จากปลายริบบิ้นจนถึงรอยพับตรงนี้ยาว สิบสาม เซนค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำฐานสี่นะคะ จับริบบิ้นเส้นแรกมา จากนั้นก็เอาเส้นที่สองนะคะ มาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ให้ริบบิ้นด้านสั้นมันอยู่ด้านบนทุกเส้นเลยนะคะ ต่อด้วยเส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง และเส้นที่สี่นะคะ จับตรงรอยพับ เอาสอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่งจากทางด้านซ้ายมือ จากนั้นกางช่องออกแล้วก็จับเอาเส้นที่สามลอด ผ่านช่องของมันออกมา จากนั้นเราดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐานสี่แบบนี้ ต่อมานะคะ เอาเหรียญวางลงไปค่ะ แล้วก็พับเก็บเหรียญนะคะ เอาริบบิ้นเส้นสั้น พับเข้าหาตัวเรา จากนั้นเส้นที่ชี้ไปทางด้านขวาพับไปด้านซ้าย เส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา พับไปด้านหน้า เส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายก็จับปลายริบบิ้นสอดเข้าที่ช่องตรงนี้นะคะ จากนั้นดึงให้กระชับ โคนริบบิ้นบีบให้เป็นรอยพับไปเลยค่ะ จะได้ลักษณะนี้ทีนี้พลิกกลับมาด้านนี้ เอาเส้นสั้นนะคะที่ชี้ไปด้านหน้าเรา พับเก็บค่ะ เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าที่ช่องนี้ หมุนชิ้นงานค่ะ ให้ริบบิ้นเส้นสั้นชี้ไปด้านหน้าเรา จากนั้นเราก็จับมัน สอดเก็บเข้าที่ช่องนี้นะคะ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้ ด้านริบบิ้นเส้นยาวนะคะ เริ่มจากเส้นที่ชี้ไปทางด้านขวามือค่ะ จับมันบิดเข้าหาตัวเราแบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นทีนี้เอาพับ ไปด้านหน้าเรา แล้วก็จับปลายริบบิ้นโค้งลงข้างล่างแล้วก็สอดเข้าที่ช่องนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้เป็นกลีบแหลมๆแบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ หมุนชิ้นงานนะคะ ให้ริบบิ้นชี้ไปทางด้านขวามือ จากนั้นบิดริบบิ้นเข้าหาตัวเราค่ะ แล้วก็ดึงไปด้านหน้า โค้งปลายริบบิ้นลงข้างล่าง แล้วก็เอาสอดเข้าที่ช่องนี้นะคะ ดึงให้กระชับ เส้นต่อมานะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ จับริบบิ้นบิดเข้าหาตัวเรา ดึงไปข้างหน้า จับปลายริบบิ้นโค้งลงข้างล่าง แล้วก็สอดเข้าที่ช่องข้างล่างนะคะ จากนั้นดึงให้กระชับก็เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อมาค่ะ เส้นที่ชี้ไปทางด้านขวามือนะคะ จับมันพับลงข้างล่างแบบนี้ แล้วก็เอาสอดเข้าไปที่ช่องตรงนี้เลยนะคะ เอาสอดย้อนกลับคืนมาค่ะ กดตรงกลีบตรงนี้ลงข้างล่างนะคะ เพื่อที่ให้ปลายริบบิ้นมันโผล่ออกมาได้ง่ายๆค่ะ แบบนี้ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับนะ ถ้าเกิดว่ามันหลุดไปค่ะ พอเราสอดแบบนี้แล้ว เราจะยังไม่ดึงจนแบบกระชับนะคะ เราจะไม่ดึงตรงนี้ให้สุดอะค่ะ เราจะมาปลิ้นริบบิ้นนะคะ อันนี้ออกข้างนอกให้เป็นลักษณะนี้ จากนั้นค่ะ เราค่อยดึงด้านนี้ให้กระชับนะคะมันจะได้เป็นแหลมๆแบบนี้ค่ะ เส้นต่อมานะคะ เหมือนเดิมค่ะ เอาเส้นที่ชี้ไปทางด้านขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดย้อนกลับคืนมาค่ะ กดตรงนี้ลงข้างล่างด้วยนะคะ เพื่อที่ปลายริบบิ้นมันจะได้ออกมาง่ายๆค่ะ ไม่งั้นอ่ะมันจะเข้ารูตรงช่องนี้ค่ะสอดประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็พลิกริบบิ้นนะคะ ด้านในออกมาด้านนอกแบบนี้ ให้มันปลิ้นออกมาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นทีนี้เราก็ดึงให้กระชับ ก็เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มจากเส้นที่ชี้ไปทางด้านซ้ายค่ะ จับ ปลายริบบิ้นนะคะ ดึงมาทางด้านขวา จากนั้นก็ บิด เป็นลักษณะนี้ แล้วก็เอาปลายริบบิ้นสอดลงช่องข้างล่างเลยค่ะ ปลายริบบิ้นมันจะมาทะลุออกใต้กลีบแหลมๆตรงนี้นะคะ ให้เราใช้นิ้วดันมันขึ้นมาค่ะ เพื่อเปิดทางให้ริบบิ้นเส้นที่เรากำลังสอด มันออกมาได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้เราก็ดึงค่ะ ให้ได้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ หมุนชิ้นงานให้ เส้นริบบิ้นที่เราจะทำนะคะ ชี้ไปทางด้านซ้าย เสร็จแล้วเราก็ดึงนะคะ มาทางด้านขวา แล้วก็บิดริบบิ้นเข้าหาตัวเราแบบนี้ ปลายริบบิ้นก็เอาสอดเข้าไปที่ช่องนี้เลยค่ะ ใช้นิ้วนะคะ ดันกลีบข้างล่างขึ้น ปลายริบบิ้นก็จะทะลุออกมาได้แบบนี้ ก็ดึงหลวม ประมาณนี้ไว้ค่ะ อีกสองเส้นที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เราก็ค่อยๆดึงให้กระชับทีละเส้นค่ะ ให้ตรงกลางมันเป็นลักษณะแหลมๆนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เราพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เอาเส้น ที่ชี้ไปด้านหน้าเรานะคะ เส้นที่อยู่ทางด้านขวามือนี้นะคะ เส้นยาว เอาพับเก็บค่ะ สอดเข้าที่ช่องนี้เหมือนเดิม ทำแบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เรียบร้อยทีนี้ ปลายริบบิ้นที่ยาวเกินมาก็ตัดออกค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้เหรียญโปรยทานสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ